เพราะว่าล่าสุดมีการรายงานตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงครั้งแรกในรอบ แปด เดือนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนัยยะที่น่าสนใจก็คือเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกาหลีใต้ค่ะ ที่อาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวได้อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับในช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยหน่วยงานสถิติแห่งชาติเกาหลีใต้นะคะออกมาพูดถึงตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดชี้วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการ รวมไปถึงภาวะเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะพบว่าลดลงไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา เป็นการลดลงครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และถือเป็นการลดลงแต่ระดับศูนย์ครั้งแรกออกขออภัยค่ะ เป็นครั้งที่สองนะคะในประวัติศาสตร์ หรือตั้งแต่หน่วยงานสถิติเกาหลีใต้เริ่มเปิดเผยข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยแปด ทีเดียว โดยเงินเฟ้อทั่วไปที่บอกว่าลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าไปดูอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานค่ะ ซึ่งตัดราคาสินค้าเกษตรแล้วก็พลังงานออกไป พบว่ายังเพิ่มขึ้นได้นะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปศุสัตว์ประมงค่ะ เพิ่มขึ้นถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้หน่วยงานสถิติเกาหลีใต้ยังระบุด้วยนะคะว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมไประดับศูนย์ก็เพราะว่าราคาสินค้าปิโตรเลียม หรือว่าราคาพลังงานนั้นลดลงถึง สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน รวมไปถึงมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่า Social Distancing ที่ทำให้สินค้าและบริการนั้นมีราคาที่ลดลงไปด้วยส่วนอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงนะคะก็ทำให้ธนาคารกลางเกาหลีใต้ตัดสินใจออกนโยบายผ่อนคลายทางการเงิน สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ประกาศลดดอกเบี้ยนโยบายลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ล่าสุดดอกเบี้ยของเกาหลีใต้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าต่ำที่สุดในประวัติการแล้วค่ะ นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายประเทศใช้นะคะเพื่อที่จะผ่อนคลายเรื่องของภาพเศรษฐกิจแล้วก็พยุงให้เศรษฐกิจกลับมาอยู่ในระดับปกติให้เร็วที่สุดค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ส่วนใครอยากติดตามรายการแบบสดๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live นะคะ หรือว่าตามช่องทางที่คุณผู้ชมสะดวกนะคะ เราขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วค่ะ